เป็นอย่างไรบ้างครับลูกนะคำศัพท์ต่างๆในหนังสือเล่มนี้เขาก็มาสรุปให้ใน 4-5 หน้าสุดท้ายนี้นะครับ คุณครูอภินันท์ก็เลยนำมา แปลให้เลยนะครับ ลูกๆจะได้เปิดคลิปแล้วก็เปิดหนังสือจดลงไปในหนังสือเลยนะครับ เป็นนั้นว่าจบหน้าที่ 100 สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ และก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ มาเจอกันอีกนะครับ ในหน้าที่ 101 ซึ่งใกล้จะจบแล้วนะครับนะ กับหนังสือ Say Hello 5 นะครับ ซึ่งเป็นตำราเรียนของวิชาภาษาอังกฤษชั้นป.5 นะครับ เรามาเรียนในเรื่องคำศัพท์กันต่อเลยนะครับ ตอนนี้มาถึงตัว N แล้วนะครับ ตัว N ศัพท์แรกก็คือ nation นะครับ ซึ่งแปลว่าชาติ nectar นะครับ อ่านว่า nectar นะ ไม่ใช่ nectar นะครับ nectar คือน้ำหวานจากเกสรนะครับ เกสรของพืชต่างๆ need นะครับ คือต้องการนะครับ never นะครับ never นะครับ ไม่เคย no entry นะครับ no entry นะครับ คือห้ามเข้าหรือว่า no enter ก็ได้นะครับ northeast นะครับ northeast ก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ notice board notice board ก็คือกระดานป้ายนะครับ ติดประกาศ no U-turn ก็คือห้าม U-turn หรือว่าห้ามเลี้ยวกลับนะครับนะ ห้าม U-turn ห้ามเลี้ยวกลับ nurse room นะครับ ก็ห้องพยาบาล ต่อไปมาขึ้นตัว O กันนะครับ ตัว O ก็ octopus นะครับ octopus ก็คือปลาหมึกยักษ์นะครับ octopus often นะครับ often นะครับ แปลว่ามักจะนะครับ ตัวนี้อ่านว่า onion นะครับ onion นะครับ แปลว่าหัวหอม ศัพท์นี้อ่านว่า orchid นะครับ orchid แปลว่ากล้วยไม้ อันนี้ ovary นะครับ ovary แปลว่ารังไข่นะครับ อันนี้ก็ก๊าซออกซิเจนนะครับ ออกซิเจนนะครับ ก็ก๊าซออกซิเจน หรือออกซิเจนนะครับ เอามาตัว P กันนะครับ ตัว P ก็ package package ก็คือบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะครับ package painting นะครับ painting ก็คือการระบายสีนั่นเอง ตัว P ต่อนะครับนะ park here นะครับ park here นะครับ ใช้ติดกันก็คือจอดรถได้ที่นี่นะครับนะ park here pattern นะครับ pattern แปลรูปแบบนะครับ pen pal นะครับ pen pal แปลว่าเพื่อนที่ติดต่อกันทางจดหมาย ส่วน petal นะครับ petal แปลว่ากลีบดอกไม้ piano นะครับ piano นะครับ ก็คือเปียโนนั่นเองนะครับ pick up นะครับ pick up ก็คือไปรับนะครับ ปิงปองนะครับ ก็คือกีฬาชนิดหนึ่งทับศัพท์ไปเลยนะครับ plane นะครับ หรือว่า aeroplane นะครับ ก็คือเครื่องบิน Plastic bag นะครับ ก็คือถังพลาสติกหรือถุงพลาสติกก็ได้นะครับ ถุงก็ได้ถังก็ได้ Playing music ก็คือเล่นดนตรีนะครับ playing music หรือว่ากำลังเล่นดนตรีนะครับ Playing the drums ก็คือเล่นกลองนะครับนะ กลองหลายใบก็ใส่ s นะครับ Pollen นะครับ pollen นะครับ แปลว่าเรณูนะครับ เรณูของ พืชต่างๆนะครับ เกสรเรณูเกสรนะครับ Popcorn นะครับ ก็คือข้าวโพดคั่วนั่นเอง Pouch นะครับ pouch ก็คือกระเป๋านะครับ กระเป๋าคล้ายๆ กระเป๋านักเรียนที่ใช้สะพายนะครับ Pour pour นะครับ เป็นคำกริยานะครับ แปลว่าเท หรือแปลว่ารินนะครับนะ Press นะครับ press ถ้าเป็นคำกริยา แปลว่ากดลงไปนะครับ ใช้มือกดนะครับ แต่ถ้าเป็นคำนาม แปลว่าผู้สื่อข่าวก็ได้นะครับ สื่อมาเอกอีกตัวนะครับ Pretty นะครับ pretty แปลว่าสวย Produce นะครับ แปลว่าผลิต Print out print out หมายถึงว่าพิมพ์ออกมานะครับ Public holiday นะครับ ถ้าแปลตามตัวมันแปลว่าวันหยุดสาธารณะนะครับ Public แปลว่าสาธารณะ แต่ในหนังสือเล่มนี้หมายถึงวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ Put out fire นะครับ put out เป็น phrasal verb นะครับ แปลว่าดับนะครับ put out fire ก็ดับไฟหรือว่าดับเพลิงนั่นเองนะครับ ก็จบนะครับหน้าที่ 101 นะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับลูกนะคำศัพท์ต่างๆ ในหนังสือเล่มนี้เขาก็มาสรุปให้ใน 4-5 หน้าสุดท้ายนี้นะครับ คุณครูพี่นันก็เลยนำมา แปลให้เลยนะครับ ลูกๆจะได้เปิดคลิปแล้วก็เปิดหนังสือจดลงไปในหนังสือเลยนะครับ เป็นนั้นว่าก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบใจลูกๆทุกคนที่เข้ามากดติดตามคุณครูมาจนถึงหน้าที่ 100 กว่าแล้วนะครับ ก็ขอขอบใจมากๆเลยนะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันเลยนะครับ แล้วเจอกันที่หน้า 102 ครับผม
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.